ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้ถนนข้าวสารจะเริ่มจัดที่มีการสาดน้ำเล่นน้ำกันได้ตั้งแต่ช่วงวันไหนบ้างคะ
สิบสามถึงสิบห้าครับ
อื
สิบสองถึง
ม
ค่ะ
สิบห้าใช่ครับสิบสองก็จะมีทำบุญ สิบสองจะมีทำบุญตักบาตรกัน
อ๋อตั้งแต่ช่วงช่วงเช้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ามีงานบุญด้วยนะแล้วแต่ว่าสิบสองทำบุญแต่ว่าสิบสองยังไม่มีสาดน้ำใช่ไหมคะ
ครับ ไม่มีครับยังไม่มีครับ
อืม
ตามหลักก็คือเริ่มที่สิบสามถึงสิบห้า
แล้วเริ่มเริ่มสาดน้ำจริงๆวันที่สิบสามใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ แล้วก็เวลาก็เริ่ม
ให้เล่นได้กี่วันคะที่ถนนข้าวสารเนี่ย
ขอขอขอครั้งครับไม่ได้ยินโทษทีครับ
อ่าให้เล่นน้ำได้กี่วันคะที่ถนนข้าวสารเนี่ยค่ะ
เอ่อ สามวันครับหลักๆเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมาเริ่มตั้งแต่เอ่อประมาณสักเที่ยงแล้วก็มาจบจบที่ประมาณสักสองทุ่มครับ
อืมสองทุ่ม
ครับสองทุ่ม
สองทุ่มนี่คือพฤติกรรมนักท่องเที่ยวตามปกติจะยุติการเล่นน้ำหรือว่าเป็นกฎระเบียบของถนนข้าวสารเลยคะว่าขอให้หยุดการสาด่น้ำกันตอนสอง
เอ อ จริงๆแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องการให้หยุดเนื่องจากว่าเราต้องการให้คนที่มาเที่ยวกลางคืนแล้วก็ร้านค้าก็สามารถขายของได้ตามปกติ
อ๋อเพราะว่าไม่เช่นนั้นคือมันจะแน่นไปทั้งถนนเลยแบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ ครับใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เจ้าหน้าที่บัตรประมาณสักสองทุ่มก็จะเข้ามาเคลียร์นะครับแล้วก็เอาคนออกนะครับแล้วก็ปล่อยให้รอบดึกที่ขายขายของกันปกติครับ
อืม อืม
อ๋อแต่ว่ารอบดึกก็อาจจะยังยังคงมีเล่นน้ำอยู่แหละเก๋เชื่อว่าแบบนั้นนะคุณสง่า
อืมคงคงไม่คงไม่แบบคงสนุกสนานไม่เยอะฮะไม่ไม่ไม่นั่นเหมือน
ไม่มาก
อ่า
ช่วงบ่ายๆเย็น
อืมอาจจะเป็นแบบปืนเล็กๆพกกันไปแต่จะไม่ใช่คนแน่นทั้งถนนเหมือนช่วงกลางวันก็จะเป็นลักษณะ
อ๋อค่ะ
ๆใช่
นั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะเพราะเราจะให้เราจะให้เออผู้ประกอบการเองช่วงสองทุ่มเนี่ยปิดเพลงก่อน นะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็ค่อยค่อยมาเปิดอีกที่หลัง นะฮะเพื่อให้แบบคนเอ่อนักท่องเที่ยวเองเจ้าหน้าที่เองสามารถที่จะเคลียร์คนไปได้
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่า
ครับ
เอ๊ะปีนี้
ค่ะ
อ่าเอ๊ะปีนี้เนี่ยที่ที่ถนนข้าวสารนี่จะจัดใหญ่จัดเต็มยังไงบ้างคะคาดหวังว่าสงกรานต์ปีนี้ข้าวสารถนนข้าวสารจะคึกคักมากน้อยขนาดไหนคะ
เออหลักๆผมเชื่อว่ายังเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยอยู่ ยังเป็นเป็นยังเป็นตลาดคนไทยนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติวันนี้เนี่ยดูจากอัตราการจองห้องพักล่วงหน้านะครับก็อยู่ประมาณสัก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ นะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบก่อนโควิดเนี่ยณตอนนี้นะฮะ อัตราจองล่วงหน้าประมาณประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไปละ
อืม
อันนี้คือก่อนโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังถือว่านักท่องเที่ยวก็ยังไม่ไม่ได้กลับมา
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของถนนข้าวสาร
อืม ค่ะ แล้วในส่วนของการเข้าไปเล่นน้ำในถนนข้าวสารปีนี้เห็นว่าเป็นธีมที่เน้นอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยใช่ไหมคะมันจะแตกต่างกับปีที่ผ่านๆมายังไงบ้างคะ
ใช่ ครับใช่ครับ ก็ก็ส่งเสริมให้ใส่เสื้อลายดอก
โควิด
นะครับมาเล่นน้ำกันนะครับแล้วก็จริงๆต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับบริเวณเขตพระนครเลยไม่ใช่แค่ถนนข้าวสารด้วยนะครับเพราะว่าวัดวาอารามต่างๆย่านนั้นน่ะก็จะมีงานกัน
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดชนะสงครามวัดบวรนะครับ วัดเบญนะครับเขตพระนครตรงนั้นก็จะมีการจัดเรื่องของเทศกาลสงกรานต์รวมถึง การประกวดเทพีสงกรานต์ของวิสุทธิกษัตริย์ นะครับก็กลับมาใหม่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีไม่ใช่แค่ถนนข้าวสารก็จะมีหลากหลายกิจกรรมซึ่งซึ่งซึ่งอยากให้คนไทยมามาแวะชมมาเที่ยวมามาสักการะบูชาช่วงวันสงกรานต์นะครับผมว่าสนุกครับ
อืม อืม
อืมค่ะเอ๊ะแล้วเราเราวางมาตรการในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยวางแนวทางไว้ยังไงบ้างคะคุณสง่า
ครับตรงนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่ผู้กำกับสน.ชนะสงครามนะครับก็ขอกำลังมาประมาณสักร้อยกว่านายนะครับจากนครบาล
ค่ะ เป็นการเมื่อสักครู่นี้นะคะที่คุณสง่าแจ้งไว้ก็มีจะมีทั้งเรื่องของรณรงค์ให้ใส่ เสื้อผ้าลายดอกกันมากขึ้นนะคะพี่เก๋แล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเมื่อสักครู่นี้คุณสง่าก็ได้เล่าให้เราได้ฟังนะคะสายรู้สักครู่เดียวแต่เราทบทวนให้ได้ฟังกันก่อนก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจาก นครบาลนะคะที่จะมาดูแลอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลในเรื่องของความปลอดภัย
อืมแต่ว่าใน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 ส่วนของถนนข้าวสารเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีมีการ์ดของของตัวเขาเองด้วยนะคะเพราะว่ารวมไปถึงเรื่องของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะมีการประสานตำรวจเนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องของความปลอดภัยด้วย
อืม อ่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณสง่ากลับมาแล้ว ค่ะค่ะคุณสง่าคะได้ยินชัดเจนไหมคะ
ฮัลโหลครับผมกับ ได้ยินแล้วครับก็อย่างอย่างที่อย่างที่ทางท่านพิธีกรบอกก็คือมีทั้งเจ้าหน้าที่ร้อยกว่านายนะครับเจ้าหน้าที่ของเขตพระนครเทศกิจต่างๆนะครับแล้วก็ เอ่อรปภท่านผู้กำกับก็มีเรียกรปภทุกร้านนะครับเข้าอบรมก่อนก่อนสงกรานต์ นะครับให้ให้ตรวจตราดูแลไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือคนที่มาเที่ยวนะครับดูพฤติกรรมว่าสังเกตการยังไงนะครับก็ก็มีการอบรมด้วยก่อนสงกรานต์นี้ครับผม
อืม
อืมเอ๊ะเราคาดหวังจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเล่นน้ำที่ถนนข้าวสารนี่มากน้อยขนาดไหนคะสำหรับปีนี้นี่เรียกได้ว่าคือคนเนี่ยน่าจะอัดอั้นพอสมควรไม่ได้เล่นกันมาแบบแบบเต็มเต็มที่สักเท่าไหร่อะนะคะ
ครับ ผมคาดว่าวันต่อวันน่าจะอยู่สักสี่ถึงห้าหมื่นคน นะครับหมุนเวียนนะครับทั้งวัน
อืม
แล้วก็หลักๆเนี่ยผมเชื่อว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นคนไทยและ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ
และหลัก
อืม
หลักๆก็ยังก่อนก่อนก่อนโควิดเนี่ยมันประมาณเอเชียค่อนข้างเยอะแต่เที่ยวนี้เนี่ยเนื่องจากตลาดจีนยังไม่เปิดเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น mix ระหว่างยุโรปประมาณสักหกสิบนะครับหกสิบ เจ็ดสิบเอเชียประมาณสามสิบถ้าเป็นนักท่องเที่ยว
อืม
ครับผม
ทีนี้ ผู้ที่จะเข้าไปเล่นน้ำในถนนข้าวสารเนี่ยค่ะมีกฎระเบียบอะไรบ้างไหมคะปะแป้งได้ไหม
อ่าครับผม
ฉีดน้ำจะต้องเป็นอย่างไรเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พกพาไปดื่มกินได้หรือไม่อะไรเหล่านี้ค่ะ
อ่า
ครับก็เป็นจริงๆสี่ปอที่เรายึดติดมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโป๊-เปลือยปืนแล้วก็แป้งปืนแรงดันคือปืนที่เป็นแรงดันน้ำสูง นะครับสี่ปอที่เรายกยอมไม่ให้นำเข้าเลยอันนี้อันดับแรกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีตรวจจุดสกัดนะครับตรงหัวถนนท้ายถนนนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ของอย่างที่ผมเรียนก็คือทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่เขตเทศบาล
ค่ะ
ที่จะมาควบคุมดูแลเรื่องตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างเข้มงวดเรื่องนี้นะครับส่วนนอกเหนือจากถนนข้าวสารแล้วอันนี้เราไม่แน่ใจแล้วนะครับแต่
อืม อืม
ข้าวสารแน่นอนสี่ปอเข้มงวดมาก
อืม ค่ะ
นะครับส่วน
ค่ะ
ค่ะ
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่ท่านผู้ว่าก็กำชับมากับทางผอ.เขต นะครับว่าหนึ่งเอ่อพวกเราเรียกว่ารถถังนะครับที่ เข็นเข้ามานะครับบอกว่าจะมาขายน้ำแต่จริงๆข้างในซ่อน พวกเบียร์อะไรพวกนี้นะครับ
อืมค่ะ
ก็ตรงนี้ท่านผอ.เองก็กำชับทางเทศกิจนะครับให้ลงกวดขันเข้มงวดไม่ให้มีกลุ่มพวกนี้นะครับที่จะมาวางเร่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนตามร้านขายได้ตามปกติ
อืม อ๋อ
นะครับตามร้านขายได้ตามปกติครับ
ร้านค้าที่อยู่ในถนนอยู่แล้วอันนั้นขายได้ปกติแต่รถ
ค่ะ
ใช่ครับ
เข็นที่เข็นเข้ามาเพื่อขายแอลกอฮอล์อันนี้เข้าไม่ได้
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะส่วน
อืม
ครับผม
นักนักท่องเที่ยวที่ถ้าเกิดว่าถือไปพกไปเดินเข้าถนนเนี่ยสามารถถือเข้าไปได้ใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วผมคิดว่าเจ้าหน้าที่คงสกัดไม่ให้นำเข้านะครับ
อืม
อ่าเพราะอย่างที่ผมเรียนบอกว่ามีทั้งหัวถนนท้ายถนนผมคิดว่าทางเจ้าหน้าที่น่าจะกำชับเรื่องสี่ปอแล้วก็คงเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์
อืมค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะอันนี้ต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าเป็นข้อห้ามเนาะสำหรับการเข้าไปเล่นน้ำนะคะถือว่าเป็นกฎเลยนะคะที่วางเอาไว้นะคะใครที่จะไปเล่นน้ำที่ถนนข้าวสารทีนี้ทางเข้าออกนี่มีจุดไหนอย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วทางเข้าออกเราเน้นเฉพาะหัวถนนท้ายถนนนะครับแต่ว่าทางออกจริงๆแล้วเนี่ยหากเกิดอุบัติหากมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่จะมีทางออกอีกประมาณสี่ทาง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้กำกับก็ทำป้ายเป็นสี่ภาษานะครับเพื่อไปติดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเห็นเด่นชัดว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเนี่ยตรงนี้จะเป็นทางออกแต่ห้ามเข้านะครับเข้าได้เฉพาะหัวถนนกับท้ายถนนข้าวสารเท่านั้น
ค่ะ
อืม
ที่ถามไม่ใช่อะไรคุณสง่าเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวคนจะเทไปเล่นที่ถนนข้าวสารน่าจะเยอะเหมือนกันเพราะว่าปีนี้เนี่ยถนนสีลมเขาไม่ได้ปิดถนนหลายคนเก๋เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ในโซเชียลเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมุ่งหน้าไปถนนข้าวสารปีนี้
อืม
ครับก็ก็จริงๆแล้ว
อืม
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ดูกำชับมานะฮะว่าในพื้นที่ถนนอย่างเดียวเนี่ยไม่ควรเกิน ห้าพัน คน นะครับต่อต่อช่วงระยะเวลาหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าจะเข้าไปในร้านแล้วอะไรแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จก็ประมาณสักหมื่นหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมี
อืม
ตัวเฮดเขากันนะครับแล้วก็จะมีวอบอกกันว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเท่าไหร่แล้วนะครับระยะ ทางบนถนนนี่สี่ร้อยเมตรเนี่ยทางทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีตั้งจุดจุดหมายความว่า จุดสูงที่เจ้าหน้าที่สามารถไปยืนมองแล้วก็เห็นทั้งถนนสามจุด
อ่า
นะครับซึ่งเพื่อดูว่านักท่องเที่ยวเนี่ยแน่นหรือยังและควรจะหยุดหรือควรจะยังปล่อยต่อ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยได้เตรียมแผนทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่อนข้างเข้มงวดครับ
อืม นั่นหมายความว่าแผนการในการ
อืม
รับมือนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาที่ถนนข้าวสารเนี่ยก็ได้แผนแล้วก็ป้องกันในเรื่องของความแออัดยัดเยียดเกินไปไม่ให้เกิดขึ้นด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับใช่ครับทางผู้กำกับดูแลเรียบร้อยหมดแล้วครับมีการประชุมหารือกันหมดแล้วครับ
อืม อืม เหตุฉุกเฉินหากมีกรณีตื่นตระหนกตกใจและผู้คนจะแบบกรูวิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุอะไรเหล่านี้เนี่ยได้มีแผนรองรับเอาไว้ด้วยไหมคะ
อืม
มีครับทางผู้กำกับเรียบร้อยครับมีการประชุมนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกมีทางออกชัดเจนอีก สี่ห้า ทาง
อืม
ที่จะไปออกทั้งถนนรามบุตรีแล้วก็ถนนราชดำเนิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่ยืนแล้วก็คอยสังเกตการณ์ นะครับหากเกิดเหตุการณ์เนี่ยตามจุดทางออกก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่เพื่อเปิดทางให้นักท่องเที่ยวสามารถออกไปได้
ค่ะ
นะฮะแต่ไม่แต่ไม่ให้เข้าเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกังวลนะทางเจ้า
อืม
ค่ะ
หน้าที่เองเขตเองมีการประชุมหารือกันค่อนข้างเข้มงวดครับ
ค่ะ
ค่ะเล่นกันด้วยความสนุกสนานแบบชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะทีนี้เนี่ย
อืม
ครับผม
เอ่อเรา เราเราคาดหมายไหมคะหรือคาดหวังไหมคะว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดมากน้อยขนาดไหนสำหรับถนนข้าวสารในการจัดกิจกรรมสงกรานต์ในปีนี้ค่ะ
เอ่อผมเชื่อว่าต่อวันน่าจะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทต่อวันนะครับ
อืม
ในช่วงสงกรานต์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามวันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักร้อยร้อยล้านนะครับสามวัน สามวันนี้ร้อยร้อยกว่าล้านครับผม
อืม เป็นเป็นเม็ดเงินที่เอ่อครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศไหมคะ
ค่ะ
เอ่อไม่ใช่ฮะอันนี้เฉพาะเอ่อถนนข้าวสารรามบุตรีบริเวณเขตพระนคร
เท่านี้เลย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าสามวันเนี่ยจะมีเม็ดเงินสะพัดอยู่ประมาณสักร้อยกว่าล้าน
ว้าวนะคะถือว่า
อืม
ครับผมสามวันครับผม
เป็น <laughs> เป็นข้อมูลที่ทำให้ยิ้มได้ นะคะ
ครับผม
ขอรายละเอียดเพิ่มเติมสักนิดนึงค่ะในในในธีมที่งดเอ่อสี่ปอแล้วก็มีไม่ให้โป๊-เปลือยด้วยนี่นะคะเผื่อหนุ่มๆสาวๆที่จะเดินทางมาเล่นสงกรานต์อย่างถนนข้าวสารแต่งกายในระดับไหนที่มันจะเกินงามและเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ให้เข้าไปในถนนเผื่อจะได้วางเป็นไม้บรรทัดเอาไว้สักนิดนึงค่ะป้องกันการเกิดดราม่าในวันนั้นว่ามาแล้วเข้าไม่ได้
ครับ เอ่อ ซึ่งซึ่งหลักๆเนี่ยครับหลักๆนี่คือสายเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดละ
อ่า
นะครับ ถ้าเป็นคนไทยนะครับเราแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกว่าเราก็รณรงค์เรื่องของใส่ชุดเอ่อลายดอกซึ่งก็จะมีแขนละนะครับ เพราะฉะนั้นสายเดี่ยวนะครับชุดว่ายน้ำอะไรพวกนี้เนี่ย ผมคิดว่าทางเจ้าหน้าที่ค่อนข้างจะเข้มงวดแล้วไม่ให้เข้ามาในบนถนน
อืม ค่ะ
นะครับส่วนถ้าทางถ้าแต่งมาแบบนี้จะไปเล่นที่อื่นเราก็คงไม่ได้ไปไปห้ามอะไรอยู่แล้วแต่ว่าคงห้ามเข้าบนถนนข้าวสารครับ
อืมอืม อืมสายเดี่ยวเนี่ยแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันสายเดี่ยวเกาะอก
อืม
ครับผมใช่
ไม่ได้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าเสื้อ
ครับผม
วันนี้มาเป็นวันวันนี้มาเป็นลายดอกดีกว่าเนาะเพราะว่าเห็นว่าธีมก็น่าจะเป็นลายดอกใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผมใช่ครับผม
เสื้อผ้าที่ดูบางเกินไปและอาจจะอาจจะไม่น่ามองตอนเปียกน้ำอันนี้ก็ควรละเว้นเหมือนกันอย่างนั้นด้วยไหมคะ
ควรควรจะต้องอย่างนั้นเลยนะครับผมคิดว่าเราป้องกันเรื่องของการลวนลามด้วยเพราะฉะนั้นการแต่งตัวมิดชิดเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นการป้องกันเราไปในตัวนะครับสำหรับสุภาพสตรี
อืม อืม ค่ะแจ้ง
ครับ
อืม
ให้ทราบ
ผม
ค่ะ
โดยทั่วกัน
เอ๊ะถนนข้าวสารนี่จัดจัดกิจกรรมสงกรานต์นี่ต่อเนื่องมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะกี่ปีแล้วคะเนี่ย
<laughs> ครับผม ใช่ครับเกือบยี่สิบปีนะครับแล้วก็เอ่อหยุดจัดมาประมาณสามปีครับจากช่วงโควิด
อ๋อก็ช่วงโควิด
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่กลายเป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของสงกรานต์ไปแล้วอะนะคะ หลายคนก็น่าจะเข้าไปเล่นที่ถนนข้าวสารกันปีนี้น่าจะคึกคักเลยทีเดียวนะคะคุณสง่า
ครับ ครับผมใช่ครับ <laughs> ว่างๆก็มาเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผม
อ่านะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณสง่าด้วยนะคะนั่งอยู่ด้านนอกนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ